ค้นหารายชื่อเพื่อนที่เคยติดต่อหากันด้วยประวัติแชทใน LINE นะคะ รายชื่อเพื่อนที่เราไม่ได้บันทึกชื่อเขาไว้ พอจะติดต่อหาจำไม่ได้ว่า LINE เขาชื่ออะไร ค้นหาด้วยประวัติแชทได้นะคะ มาดูวิธีกันค่ะ ใช้ประวัติค้นหารายชื่อเพื่อนที่เคยติดต่อผ่านแอป LINE นะคะ แต่จำชื่อเขาไม่ได้ค้นหาจากประวัติแชทได้ค่ะ แตะเข้าไปที่แอปของ LINE นะคะ หลังจากนั้นไปที่หัวข้อค้นหาด้านบนค่ะ แตะแบบนี้ แล้วพิมพ์ไปได้เลยค่ะว่าเราเคยแชทอะไรนะคะ ตัวอย่างหยกจะหาร้านนามบัตร แต่หยกจำชื่อร้านเขาไม่ได้หยกก็จะพิมพ์นามบัตรที่เราเคยส่งหาเขานะคะ เราก็พิมพ์แบบนี้เลย พิมพ์ข้อความใส่ลงไปนะคะ นี่ก็จะเด้งขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ เพราะว่าเรานานๆจะแชททีจะไม่ได้ตั้งชื่อไว้นะคะ พอจะใช้งานหาไม่เจอนะคะ แตะเข้าไปแบบนี้ค่ะ ก็จะเห็นข้อความนะคะที่เราเคยคุยกันแบบนี้ เอาแค่ตัวอย่างที่เราต้องการอยากจะสั่งนะคะ เคยพิมพ์รายการไหนลงไป ก็แตะเข้าไปได้เลยค่ะ หรือถ้าต่อไปถ้าเราต้องการอยากจะจำชื่อเพื่อนได้นะคะ แตะเข้าไปแบบนี้ แล้วแก้ไขเปลี่ยนชื่อให้เขาได้เลยนะคะ เวลาที่เราค้นหาจะได้สะดวกค่ะ แบบนี้เลยนะคะ อันนี้คือวิธีค้นหารายชื่อเพื่อนบนแชท LINE นะคะ หรือแก้ไขเปลี่ยนชื่อเพื่อนค่ะ ใช้วิธีนี้ได้เลยนะคะสำหรับใครที่ค้นหาประวัติชื่อเพื่อนไม่เจอค่ะ หลังจากค้นหาชื่อเพื่อนเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ อย่าลืมแก้ไขเปลี่ยนรายชื่อให้เพื่อนด้วยนะคะ ครั้งต่อไปจะได้ติดต่อหากันง่าย ๆ ค่ะ ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ